สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องวันนี้น้องน้องมาทำอะไรครับผม
มายืดผมครับ
อ่านี่ไงนึกว่าจะมากินข้าว <laughs>
เฮ้ยไม่ใช่
บางบางทีลูกค้าก็บอกพี่ว่า มาซักผ้าครับพี่เลยบอกว่ามึงรีบออกไปเลย
อืม
<laughs> ไม่ใช่ อ่าทำไมได้มายืดผมครับ
มัน ผมมันฟูครับ
น่ากลัวใช่ปะ
ใช่ครับ
ตอบผู้พบเจอเนาะ
ใช่ครับผมต่อตัวเองด้วยครับ
<laughs> ต่อตัวเองด้วยใช่ไหมพอตื่นเช้ามาปั๊บเย้ หัวคุณเหรอวะนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
ไปต่อไม่ได้แล้วก็เลยมายืดผมเนาะ
ครับ
โอเค ผมเราก็เคยยืดมาก่อนเนาะ
น่าจะเคยยืดนะครับแต่
ใช่ไหม
ครับ
กับใคร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้กับพี่นี่แหละ <laughs> แล้ววันนี้เราเสพมาหรือเปล่าเสพมาหรือเปล่า
เสพมาหรือเปล่าครับ
นิดนึงเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยนิดนึงเหรอ
เฮ้ย
แต่ว่าเหลือเหลือไหม
ยังไม่เหลือครับยังไม่เหลือครับ
ไม่เหลือโอ้ยเสียดายทีหลังหมอไว้พี่ด้วยดิ
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อเสพสื่อเนาะเสพสื่อ
ใช่ครับเสพสื่อครับเสพ
เสพสื่อนะครับ
สื่อโซเชียล
ใช่ใช่ใช่อันนั้นบอแมนนะครับอันอันนั้นบอแมนเด้อ <laughs> เดี๋ยววันนี้พี่จะจัดให้แบบหล่อๆเลยเนาะนี่นะครับผมเดี๋ยวจะยืดผมให้น้องลูกค้านะครับอ่าเป็นแบรนด์ของผมเองเนาะน้ำยายืดผมผู้ชายนะ ใคร อยากสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้นะครับไปทำเองมีคลิปสอนนะครับผมมีคลิปสอนนะครับตอนนี้ก็ให้มีประโยชน์ละไปละไปละไป <laughs> ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเรียนอยู่ ราชภัฏมหาสารคามครับ
อ๋อเรียนอยู่ปีไหนแล้วครับผม
ปีขึ้นปีที่สามครับ
ปีสามแล้วโอ้ไม่ไม่ virgin แล้วตอนนี้
<laughs> เหมือนเดิม
ใช่ไหมเหมือนเดิมเนาะเสียตัวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับผม
ครับ โอ้โห ยังไม่เคยเสียนะครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงครับ
อ่าพอดีเลยเอากับตะกล้องไหมไม่ใช่อ่าพอดีเลยเอากับตะกล้องไหมไม่ใช่ What the fuck โอเคไปเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเดี๋ยวไปจัดให้แบบหล่อๆเลยเนาะ
ครับ
โอเคครับไป